สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา test เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำรุ่น PT50 นะคะ วิธีการใช้งานของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำค่ะ กดเข้าไปที่ปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้งนะคะ เครื่องก็จะ on ให้เราอัตโนมัติค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็คือ เป็นปุ่มที่ปรับระดับกำลังวัตต์ค่ะ ปรับได้ถึง 5,000 วัตต์นะคะ เตารุ่นนี้ค่ะเหมาะกับหม้อเบอร์ 30 นะคะ เราจะใช้น้ำอยู่ที่ 17 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู ว่าเราจะใช้กี่นาทีในการต้มให้น้ำเดือดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราใช้เวลาไปที่ 15 นาทีนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำเดือด เดือดมากเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางบริษัท พี อินเตอร์ซัพพลาย นะคะ ขอบคุณค่ะ